นั่งลงสินั่งลง
นั่งลงลูกนั่งลง ร้อนลูกร้อนดี
แม่โปรโตโกก่อนเนาะ
หญิงจะแวะโปรโตโกเหรอลูกอืมหญิงจำได้อะโปรโตโกอะ
ร้อนปิดนะ ปิดนะปิดเลย
แดดร้อนมันสายมากแล้วมันร้อน
เออเก่ง
มือลูก
ไม่เอาแล้วลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลง
กินน้ำป่ะขิงกินน้ำป่ะ แม่ ขิง ไอ้ หน้ามันน้อยหน้ามันน้อย เออนอนปะลูกนอนปะ อืมนอนไปนะนอนไปนะ เก่งจังเก่งจังเลยลูกเก่งจัง ให้เลียสิลูกไม่เอา เราแวะที่ไหนก่อนนะ ดูสิลูก
จำได้ป่ะที่ไหน
จำได้จำได้ แต่ตาเจ็บนะลูกรถเร็ว
ที่นี่มันเยอะจริง
อืม อืม
เอาละ
จำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมนั่นนั่นแน่
แล้วนะ
ขิงมาที่ไหนลูกขิงมาที่ไหนเอ่ยโอ้ยแต่แต่แต่ นี่เราแวะโปโตโก เอ๊ะ จำได้สิจำได้ใช่ไหม จำได้ใช่ไหมจำได้จำได้ จำไม่ได้จริงเหรอลูกจำไม่ได้จริงเหรอ อืม ไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้โปโตโกคนเยอะมาก ไม่มีที่จอดหรอพ่อ
นี่ไงข้างรถบัส
ข้างรถบัสเลยเหรอ ว่าลงนะ ไอ้ยา ลูกสาวอยู่นี่ก่อนลูกลูกสาวอยู่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
เอามา
เปิดได้ป่ะเนี่ย
เอากี่กล่อง
ว่าเรากินน่ะ
เราจะไปฝากบ้านคลองเปล่าแล้วพรุ่งนี้หนูอยู่บ้านด้วยนะ
ไม่เข้า
คือไม่เอาเอากล่องเดียว
แล้วแต่ป๊า แต่บ้านคลองไม่เข้า
โอเค รอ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 ป๊าป๊ารอป๊าป๊า
โอ้ยขิงไม่ลงลูกไม่เอาน้ำขิงไม่ลง ไอ้น้ำขิงไม่ลง
อ่ารอป๊าป๊า
เออมานี่ลูกมานี่ ทางนี้สิทางนี้ทางนี้
รอป๊าป๊า
อืมทางนี้ทางนี้ทางนี้ รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวโอ้ วิ่ง แป๊บเดียวแป๊บไปซื้อของก่อน ไปซื้อของก่อนป๊าไปซื้อของก่อน มองยืนหามองหามองหานะลูกเนาะมองหาเลย อืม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  ทางนั้นไม่ใช่นั้น เห็นป้าเห็นป้าลูกเห็นป้า เห็นไหมคะเห็นไหมคะ แล้วไงอ่ะไม่นิ่งเลยย้ายไปย้ายมา มาน้อย ดีใจดีใจ
เออ
ดีใจ
ไปเข้าไปดีๆเข้าไปดี
ดีใจ ดีใจใหญ่ดีใจใหญ่ดีใจใหญ่ ดีใจใหญ่เลย
ๆเข้าไปดีๆลูกเข้าไปดีๆ
กินมื้อไหนเนี่ย
ฮะ
กินมื้อไหนเนี่ย
มือไหนก็ไม่รู้หนูนะ
กลับไปก็กินเลย
อืม แต่
มื้อเย็นก็ไม่มีนะ
อืม ว้าว
ไม่มีที่ห้อยมันจะคว่ำไหมวะ เดี๋ยว นิ้วบังตลอด นิ้วบังเลนกล้อง
นิ้วบาง
อืม
แล้วหนูเอานิ้วบางไป
ก็เวลาจับ
โอ้ร้อนร้อนร้อน ป้าเช็ดตัวให้ก่อนนะไหม นั่งลงนั่งลง
ยังเปียกอยู่ปะ
เปียกเปียก
ผ้าหนูเขาเอาไว้นอนทับปะน่ะ
หลับตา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 เก่งเก่ง เช็ดตัวโอ้ยพุงเย็นพุงเย็นพุงเย็นจังเลยพุงเย็นจังเลย
เอาไว้นอนทับ
อ่ะ นอนทับนอนทับ ไปแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไม่นอนไม่นอน
ป้าไปแล้วป้าป้าป้าไปแล
ไปไปไป้ไป
วคนเก่งคนเก่ง
ไปจิ้มตูดก่อนนะลูก ยังไงเลยยังไงยังไง เราไปฉีดยาก่อนนะเราไปฉีดยาก่อนนะลูกนะ อุ้ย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  โปโตโกที่ที่น้ำขิงเคยมาฉี่ไว้
แต่เล็กแต่น้อย
<laughs> อื
ป้าวิ่งสิบแปดกิโลเนี่ยเหรอลูก
มเจ้าอะไรเจ้าน้ำเหรอกินน้ำเหรอกินปะล่ะกินปะ ลิ้นห้อยเลย ถ้าไม่ปิดหน้าต่างหนูจะร้อนมากนะขิง ไหวไหมลูกไหวไหมเอาน้ำปะ กินน้ำปะ
ปิดแม่
อืม อะไรเหรอ
เนี่ย
อ้าวหนูจะรู้ไหมอ่ะ
เออวางไม่รู้หรอก
เออหนูไม่เคยมาตั้งหลายเดือนแล้ว ถ้าปิดก็ไปยูเทิร์นนู้น
เออ ตัดใช่ไหม
เลยไปอีกอ่ะ อืม ไม่รู้มันทำอะไรเนาะ
มันจะทำสองเลนไปเลย
มันทำสองเลนหรือมันจะปิดเลนนี้แล้วไปทำฝั่งนู้น
น่าจะปิดเลนนี้นั่นแหละ
อืมไม่ปิดเลนนี้แล้วก็ไปทางฝั่งนู้น
ให้รถบรรทุก ให้รถบรรทุกมันวิ่งได้อะไรประมาณเนี้ย
มันจะวิ่งไหมล่ะไม่ควรไหม
ก็ไม่ควรอ่ะเพราะเวลาฝนตกนะตกเยอะๆน้ำท่วม
อืม
ใช่เวลาน้ำมันจะขังรถเล็กจะรอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยถ้าไปทำตรงนั้นถ้าไปทำตรงนั้นจริงอ่ะหนูว่าน้ำขังว่ะ
รถเล็กรอดไม่ได้แล้ว
พอพอระวังบ่อ ดูแล้วเหมือนมันจะทำต่ำด้วยอ่ะ เพราะตรงนั้นเวลาหน้าน้ำตรงนั้นน้ำมันท่วมอยู่แล้วไง มันร้อนนี่ลูกอืม นอนได้ลูกนอนได้ นอนซะเออแม่เอาผ้าเปียกวางให้นั่นแหละนั่นแหละนอนซะเก่งมาก
ลมพัดฉิวขนาดนี้อะลูกทำไมจะไม่เย็นอ่ะ
ๆอืม จิ้มตูดแป๊บเดียวก็ลุกกลับบ้านแล้วลูกรอบเนี้ย นะ ไป
ไม่เอาเสียงหนูพูดอ่ะไม่
อืมหนูพูดได้ปะล่ะลูก
นี่ไม่เอาเสียงหนูจริงเหรอ
ถ้าหนูพูดได้ก็โอเคนะไม่ว่าแต่หนูพูดไม่ได้ จะมาหาแม่เหรอจะมาหาแม่ มุดมาไม่ได้หรอกลูกมุดมาไม่ได้นั่งลงนั่งลงนั่งลง อีกอึดใจเดียวก็ได้กลับบ้านแล้วลูก แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว เปิดเปิดแหละเปิ เปิดเขาเปิดใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
เขาเปิดหรือป้าเปิด
ร้อนน่ะแหละเนี่ยเปิดหน้าต่างก็ร้อนนะปิดละปิดเลย สวิตช์หน้าต่างพังเปลี่ยนเป็นอันอันไป แอร์
ของแม่พังไปแล้วรอบนะลูกนะ เปิด
อันนี้เปิดเอง
นะเห็นไหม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 
ร้อนทำไมไม่นะ แค่พูดละ สนุกเหรอลูกเปิดปิดเปิดปิดนะฮะ
หนูนั่งแอบถ่ายป๊า เอาลูกจิ้มตูดอยู่ในรถได้ปะ ถ้าไปข้างนอกกลัวเขาไม่ให้ถ่ายอะ พอ จิ้มตูดเสร็จปุ๊บป๊าเดินมาที่รถหนูก็เดินไปจ่ายตังค์ อย่างนั้นดีไหม
เออ
ใช่ไหม ใช่ไหมลูกโอเคโอเคสกิสกิสกิเก้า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 
ไม่งั้นแม่ก็ เดินไปบอกว่าน้ำขิงมาฉีดวัคซีน แล้วก็รอข้างนอกก็ในรถเย็น
หนูเอาใบไปให้เขาก็ได้ ไอ้ โอเคเกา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 แล้วเนี่ยเกาแล้ว โอ้ไม่ปล่อยเลยดูดิ เกาแล้วลูกเกาแล้วเกาแล้ว เรียแม่ทำไมเรียกมือแม่ทำไม ดูดิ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 
อุตส่าห์ไปถึง เค เอฟ ซี เราก็ไม่ยอมซื้อ เค เอฟ ซี เป็นถังใหญ่ๆนะ ที่แบบหนูอยากกิน
ไอ้หนูอยากกินที่ร้าน
อ๋อโอเค
กินไม่หมดก็ห่อกลับอะไรเงี้ย
ดีนะเพราะแป๊บซี่กินได้ตั้งหลายที่
ใช่
อ่า อ่า รู้สึกสนิทนะลูก รถเนี้ยสวยนะ
รถอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันทรงมัน
รถอะไรรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์
ต้นไม้ต้นไม้
ได้ยินว่ารถนี้สวยนะ
ต้นนี้สวยนะ ไอ้ไอ้ไอ้ คนเขาไป ป้าถามร้านเกี๊ยวอะนะว่า ตอนเช้าอะ สามารถที่มาซื้อได้แล้วได้ของเลยอะช่วงประมาณกี่โมง แปดโมงไปแล้วค่ะ
อืม
จริงควรจะตั้งแต่เช้านะแม่เนาะ
อืม
เพราะว่าคนบางทีไปทำงานใช่ไหม
หนูมองว่าเจ็ดโมงน่าจะขายได้แล้ว
เออเพราะคนไปทำงานนะเนาะ
อืม นะลูกนะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ใช่เปล่าใช่เปล่าอ่ะโอเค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  ขอมือหน่อยขอมือหน่อยอะลูกอะขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อยนะขอมือหน่อยนะ ขอมือหน่อยเหรอคะ อ่ะจับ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  อ่ะจับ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  ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วลูกถึงแล้วถึงคลินิกถึงแล้ว อุ้ย
นี่ขนาดฟ้าขึ้นช้าๆนะ
มองไม่เห็นหมาน้อยเลยเห็นแต่ตูดป้ามัน โอ้โหแดดเปรี้ยงเลยลูก เอ้ยไม่ไปขยะไม่ไปขยะอ่าอย่าไปขยะสิลูกไปที่อื่นไปที่อื่น ขิงอย่าไปขยะ
อะอุ้มป่ะ
ไอ้มาหน่อยอย่าท้องเสียอีก
ร้อนร้อน เท้าร้อน อยากเอาเข้าเอวจังเลย
เอาเข้าสิ มือเดียวนะ
เออเออลองสิ
แล้วเดี๋ยวลูกร่วง
เดี๋ยวก็ได้ดีกว่า
เนี่ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
เช็ดที่นี่ก่อนเช็ดที่นี่ก่อนเช็ดที่นี่ก่อนเอาเอาไป
แม่อยู่นี่
มันสนจริงๆมากเช็ดที่นี่ก่อนแล้วมาป๊าป๊าเช็ดที่นี่ก่อน เออเช็ดที่นี่ เช็ดเท้าด้วยเช็ดเท้าด้วย เช็ดเท้าด้วย อีกข้างนึง ตรงนี้เออเก่งมากมาก
เสร็จแล้วก็เช็ดหน้า
แล้วก็ไปเช็ดหน้าต่อลูกเช็ดที่นี่ละหอมเลย
<laughs>
โอ้ยอย่า เดี๋ยวอย่าจะแทงตา ป้าต้องไปล้างน้ำไหม
หืม
ป้าต้องไปซักน้ำไหม
ซักน้ำที่ไหนล่ะ วันนี้เหมือน คนไข้เขาเยอะคนไข้เยอะ เขาบอกหนูว่าเราคิวก่อนนะคะเขาว่าอย่างเงี้ย
ได้ หนูรอคิวก่อนนะ ขึ้นไปขึ้นไป ต้องออกต้องออก นั่งลงไปนั่งลง นั่งลงสินั่งลง นั่งลงโหค่ะยังไม่กันฉีดเลยค่ะเจ็บแล้ว
อืม
เนี่ยค่ะเจ็บแล้ว
ก็ซนน่ะกระโดดไปมา
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ ไม่ชอบ
กินน้ำเอาป่ะเอาน้ำไหม
อย่ามายุ่งหัวหนูนะบอกสิลูก
เอาน้ำไหมเอาน้ำ
เอ็นน้อยหนึ่งพอพอ ไปไหนลูกไปไหน
เอานะ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ไหนหมอมาแล้ว เราไปถ่ายในโรงพยาบาลเขาไม่ได้หรอกป้าถ้างั้นถ้าไปถ่ายในโรงพยาบาลเขาเราต้องขออนุญาตเขา อืม อ่ะ ให้แม่เกาให้แม่เกา ให้แม่เกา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  เจ็บตูดไหมลูกเจ็บปะ เอาจะลูกอ่ะ
นอนเลย
เจ็บขาใช่ไหม
ก็ไม่รู้นอนแล้ว
ก็เขาจิ้มขาเลยอ่ะ จะมาหาแม่เหรอ จะมาหาแม่เหรอ อ้อนน่ะเจ็บสิเนี่ย เจ็บใช่ไหมนอนจะลูกพักพักพักขาก่อนลูกพักขาก่อน นิดเดียวเราก็ถึงบ้านแล้วนะลูกเนาะโอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกรถเทศบาลทิ้ง
ไม่รู้ขนมปังสังขยาแม่ ขาย
ไม่รู้ลูกนี่มันเพิ่งแค่กี่โมงเองจะขายหรอไม่ขายหรอก
กินก็แล้วกันค่ะ
เผลอเผลอวันอาทิตย์หยุดด้วยซ้ำมั้ง
อ๋อ ใช่ใช่ผมก็บอกว่า
ไปละขายไปละ ขายเปิดแล้วด้วย
ขายเอาบ้าง
เอาก็ได้ จอดได้เหรอจอดไม่ได้
ป้าจัด จอดข้างหน้า
ไม่มีที่จอด
แต่น่าจะเลี้ยวตรงไหน
ชุดเท่าไหร่วะ
สี่สิบมั้งแม่มีตังค์หรอ
มันเหมือนจะมีอยู่นะสี่สิบบาท
มีไหม
เนาะ
ฮอนด้าอี ฮอนด้าไฟฟ้า
โอ้ที่มันขับมาจอด
เออฮอนด้าไฟฟ้า
อ่ะไม่ได้เปิดไฟตอกแตกจะถอยใช่ไหม
เปิดไปแล้ว
จะไปบ้านแล้วลูกจะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้วลูก ต้องมีรถยังไงวะถึงถึงจะนั่งสบายสบาย
ซาเล้งข้างๆอะแม่
ไม่ร้อน
เจ้าหลังคาดิ เล้งก็รถไฟฟ้าไอ้ที่สีฟ้าๆเหมือนไอ้ม่อนน่ะ
มันจะต้องสบายตรงไหนวะ
อ้าวก็นั่งใกล้ชิดกันไงเพราะมันแคบๆก็จะนั่งใกล้ชิดไง แล้วก็จะไม่ดุกดิกดุกดิกแบบนี้
นอนที่ลูกนอน เราจะกลับบ้านแล้วลูกจะกลับบ้านแล้วเนาะ เอาเลียเลียไม่ต้องเลียแล้วไม่ต้องเลียแล้วไม่ต้องเลียแล้ว เก่งของแม่ นะมุดอะไรอ่ะมุดอะไรน่ะมุดอะไรลูก มุดอะไรมุดอะไร รถไหนวะไม่ดูรถหลัง
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยน ขับใช่
จะมุดมาทำไม เอาอะไรมุดมาทำไม อือทิ้ง อ่าแม่กลับไม่มาไม่มาไม่มาไปนั่งดีๆนั่งดีๆไปลูกไปนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเอ้นั่งดีๆสิไปสิ นั่งดีๆนั่งดีๆ ไม่มุดทั่วเลยไม่รู้เขางอนเอออ้อนเอาอะไรเนี่ยเขาเป็นไรเนี่ย
ดมฟ้าดมฟ้า ดมเปลวฟ้าอะไรอ่ะ
อ้อนเอาอะไรลูกอ้อนเอาอะไร ถึงบ้านแล้วลูกถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเออถึงบ้านแล้ว เออถึงบ้านแล้วหายใจ บ้านใครวะ อันนี้แถวบ้านใครวะ แถวบ้านใครวะลูก แถวบ้านใคร แถวบ้านหนูปะ แถวบ้านหนู แถวบ้านหนู อืม แถวบ้านหนูเนอะลูกเนาะ ดูสินะ ดูสินะ อย่ายื่นหน้าไปนะลูก เดี๋ยวเฉี่ยวกับรถ
ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว นั่งลง นั่งลง นั่งลง